สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไปให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาดีๆนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบนะครับดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับหมายเลขที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับผมชุดกรรมการนะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่องค์พระที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมสำคัญไม่แพ้กันนะครับผมก็คือจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับเพียงแค่แจ้งว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับไม่เก็บค่าส่งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผมพระทุกองค์นะครับผมก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมพี่ๆนะครับดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเป็นเหรียญโชคดีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมสามองค์แบบนี้เลยนะครับผมโชคดีปีสามสองหลังหนูนะครับผมนี่นะครับพิมพ์ใหญ่สามองค์แบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูที่องค์นี้องค์แรกเลยนะครับผมนี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญนะครับโชคดีหลังหนูนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับปีสามสองนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ทั้งสามองค์เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สองนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นที่เช่าไปเลยนะครับผมนี่นะครับส่งให้ฟรีมีปลายทางนะครับผมนี่นะครับดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับผมกันได้เลยนะครับ โชคดีหลังหนูปีสามสองนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับถัดมานะครับผมองค์ที่สามนะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสามองค์แบบนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมชุดกรรมการสามองค์แบบนี้นะครับผมนี่นะครับราคาเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขสองแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังหลังยันสี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกหลังยันสี่นะครับพศสองสี่ หกเจ็ดนะครับผมวัดหนังราชวรวิหารกรุงเทพนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้พร้อมกับเป็นการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับรายการหมายเลขสองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่รายการหมายเลขที่สองนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขสามนะครับเมื่อกี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมวัดเกศชัยโยนะครับพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับผมเนื้อผงวัดชัยโยวรวิหารนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับผมนี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วชอบใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาเช่าบูชากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับส่งให้ฟรีนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับปีหนึ่งหกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สี่นะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับผมเนี่ยนะครับ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับพี่ๆชมให้ชอบนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับผมพระสังวราวิมลนะครับ หรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้นะครับผมถึงจะเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์แต่ผิวก็ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆหมายเลขห้านี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับห้าร้อยนะครับผมห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมหรือว่ามีมุมไปต่อนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีแบบนี้นะครับพี่ๆสำหรับปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมเลี่ยมเดิมๆจากเจ้าของเดิมเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับผมรายการนี้จะเป็นจัมโบ้สองนะครับเนื้อผงเกสรองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับ ปิดตานะครับผมจัมโบ้สองนะครับผมนี่นะครับ เนื้อผงเกสรนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับพี่ๆนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม ห้า สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อโตนะครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเหมือนจะเป็นหลวงพ่อโตวัดกระทิงนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับ ผิวนะครับผมดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ รายการนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่เจ็ดแล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขแปดนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นขุนแผนนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะครับผมขุนแผนหมายเลขนี้นะครับ ให้พี่ๆในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับหมายเลขแปดนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่แปดนะครับผมเป็นขุนแผนนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมหรือว่าท่านได้ทราบข้อมูลนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับผมรุ่นบารมีแปดหนึ่งนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี สองพั ห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ มาพร้อมกล่องแดงๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นกล่องแดงนะครับ หมายเลขที่เก้านี้นะครับผมรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมเปิดให้ในราคานะครับ ผมรายการนี้นะครับ ผมเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ผมเป็นเหรียญทรงไข่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเอ่อ เอ่อหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆบารมีแปดหนึ่งนะครับนี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมเหรียญนี้นะครับรุ่นบารมีแปดหนึ่งนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมองค์นี้ผมได้มาพร้อมกับเอ่อ เป็นใบแบบนี้นะครับพี่ๆใบประกาศนียบัตรนะครับผมเกียรตินิยมนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นที่สามนะครับพิมพ์หลังหนุมานพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมวัดนะครับโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับผมเนี่ยนะครับ องค์นี้นะครับผมท่านใดที่เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมกลับไปนะครับเราก็จะลงกล้องให้ดูนะครับหมายเลขที่สิบนี้นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับดูกันได้เลยนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขที่ เอ่อสิบนะครับผมหมายเลขสิบนะครับใน อี พี นี้นะครับด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ในงานปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ผิวเดิมๆนะครับผมผมได้มาสภาพไหนก็เปิดแบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับก็จะได้รับพระหมายเลขนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นที่ระลึกครบเจ็ดรอบนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับพี่ๆสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมนี่นะครับ ที่ระลึกครบเจ็ดรอบนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับพี่ๆ ที่ระลึกฉลองยกครบเจ็ดรอบนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเนื้อหามวลสารนะครับผมเดิมๆแบบนี้นะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับนะครับผม พระนะครับสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามครับรายการนี้จะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหลังยันตรีนะครับนี่นะครับผิวเดิมๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเหมือนจะเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับผมฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขที่สิบสามนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับพี่องค์นี้นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับผมรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากรอบเก่านะครับผมนี่นะครับ กล้องลงเลยก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชัดนะครับพี่ๆเวลาลงกล้องนะครับ นี่นะครับแต่ก็จะพยายามให้เห็นนะครับผมผิวแต่ละ ส่วนนะครับผมขององค์พระนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ มหาเสน่ห์นะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นอักขระอักษรนะครับ นี่นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมเอาขออภัยด้วยนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมนี่นะครับ พระอุปชาอีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่สิบห้านะครับผมปีสองสี่เจ็ดสามนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมพระอุปชาอีนะครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมวัดสัตหีบนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับผมในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นขุนแผนนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมเอาขออภัยด้วยนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมขุนแผนผงพายกุมารนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระขุนแผนนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบห้านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆจะเป็นพระปิดตานะครับผมแล้วก็จะมีตะกรุดนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการที่เอ่อสิบเจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมเศียรโตหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมเหรียญเศียรโตนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดรุ่นแรกนะครับผมปีสองพันห้าร้อยนะครับ ห้ ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่ สิบเจ็ด นี้นะครับผมนี่นะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผมนี่นะครับวัดช้างให้นะครับผมปี สองพันห้าร้อย นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขที่ สิบแปด นะครับพี่ๆเหรียญพ่อกลั่นองค์นี้นะครับผมเป็นปี สองสี่หกเก้า นะครับองค์นี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ สิบแปด นี้นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับในการนะครับผมปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับสวยงดงามนะครับผม ตอนนี้เป็นหมายเลขที่ สิบเก้า แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมปี สองสี่หกห้า นะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับผมสองรายการขึ้นไปนะครับผมก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับผมเหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบ นะครับผมวันนี้จะเป็นพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆนี่นะครับพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับผมหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมรุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่นะครับ อายุ แปดสิบสอง ปีนะครับผมนี่นะครับ เหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผิวองค์พระจริงๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างเจริญพรบนนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเหรียญเจริญพรบนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผมเหรียญนี้นะครับขออนุญาตนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผม พระครูวิสัยโสพลนะครับ นี่นะครับหรือว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนั่นเองนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับพี่ๆองค์นี้ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม สำหรับนะครับผมพระหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับพิมพ์ทรงไก่นะครับพี่ๆ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนื้อจะคล้ายๆแตกลายงานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับเปิดให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมดูนะครับเนื้อหามวลสารมันจะเป็นแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นวัดระฆังนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมวัดระฆังโคสิตารามนะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงช่วงท้ายในคลิปของวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ